หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นมีไว้ไว้
สวัสดีครับ ผมเชฟภานุครับ ในรายการ Menu Today Season สองนะครับ เมนูง่ายๆครับ ไม่ต้องรอนานครับ เมนูวันนี้ครับ เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกับน้ำจิ้มรสเด็ดครับ ที่เป็นน้ำจิ้มรสเด็ดคือก๋วยเตี๋ยวที่จะทานทั่วไปเราจะต้องเติมน้ำปลา น้ำตาลพริกดองครับ เมนูของเชฟนี่ไม่ต้องยุ่งยากตรงนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเชฟจะรวมสามอย่างนี้ทั้งพริกน้ำส้มน้ำปลาอยู่ในที่เดียวกันเลยครับ เราสามารถจิ้ม หมูเนื้อหรือเส้นหมี่เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มที่เราทำได้เลยนะครับวัตถุดิบในวันนี้นะครับ เราใช้เส้นหมี่ไวๆอบแห้งนะครับ แช่สามนาทีนะครับ เส้นจะเหนียวนุ่มนะครับทำจากแป้งข้าวเจ้านะครับ ไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ อันที่สองคือน้ำจิ้มที่เชฟบอกนะครับ น้ำจิ้มสามรส ในน้ำจิ้มสามรสนี่จะประกอบไปด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูสดนะครับ ปั่นหรือตำก็ได้นะครับ ใส่ลงไปในนี้ครับ ต่อไปก็คือเลือดนะครับ ต่อไปก็คือหมูสดนะครับ วันนี้เชฟทำหมูสดนะครับ หรือจะเป็นหมูตุ๋นก็ได้นะครับ อันต่อไปก็คือต้นหอมผักชีนะครับ อันนี้ลูกชิ้นหมูนะครับ อันนี้คือถั่วงอกนะครับ อันนี้คือน้ำตาลทรายแดงนะครับ ทรายแดงทรายขาวใส่ได้หมดนะครับ อันนี้คือผงปรุงรสนะครับ อันนี้คือน้ำปลาครับ อันนี้คือน้ำมันหอยนะครับ อันนี้คือซีอิ๊วขาวนะครับ อันนี้คือซีอิ๊วดำ อันนี้คือน้ำเป็นน้ำซุปหรือน้ำเปล่าก็ได้นะครับ เมนูวันนี้นะครับที่เชฟทำเนี่ยกับเส้นหมี่ไวๆนี้ครับ สามารถไปต่อยอดได้นะครับสำหรับร้านค้านะครับ เชฟแนะนำเส้นหมี่อบใหญ่นะครับทำได้หลากหลายเมนูนะครับ คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เชฟจะถั่วงอกลงไปใส่ก่อนนะครับ ลวกถั่วงอกประมาณหนึ่งนาทีพอแล้วครับ ไม่ต้องลวก นานมากนะครับเดี๋ยวถั่วงอกเละเพราะเราต้องมีน้ำก๋วยเตี๋ยวราดอีกนะครับ อันต่อไปนะครับ เราจะลวกหมี่ไวๆนะครับ เราพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำซุปกันนะครับ ในอัตรานี่เชฟทำอยู่ต่อหนึ่งที่นะครับ น้ำเริ่มจะเดือดนะครับ เริ่มร้อนแล้วนะ เชฟก็จะตักน้ำตาลทรายประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ผงปรุงรสหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ใส่น้ำปลาสักช้อนนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ไปหน่อยนึงไม่ต้องเยอะมากนะครับ อันนี้น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยนี่ใส่ไปใส่ให้มันนัวนะครับ ให้มันแบบว่าดูมีรสชาติ drop ขึ้นมาหน่อยนะครับ ความอร่อยจะขึ้นมานะครับซีอิ๊วดำเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเราใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่วันนี้เชฟต้องการเพิ่มให้มันมีสีสันหน่อยนะครับ เชฟก็จะใส่ไปนิดนึงให้ก๋วยเตี๋ยวมันมีสีสันนะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่ม ใส่ลูกชิ้นนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับใครจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่นะครับพอลูกชิ้นสุกเสร็จแล้วครับ เราก็จะเอาหมูใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเลือดเราจะใส่รายการสุดท้ายนะครับหมูนี่ไม่ต้องไปลวกนานนะครับถ้าทำเป็นหมูสดเพราะว่าถ้าเราลวกนานมันจะแข็งนะครับ สูงสุดเราก็ใส่เลือดครับทัพพีหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ ช่วงใส่นี่ครับเราอย่าไปคนนะครับเดี๋ยวเลือดจะเหม็นคาวนะครับปล่อยเขาเดือดตามธรรมชาติครับแป๊บหนึ่งครับอันนี้ก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับเมนูนี้เด็ดจริงๆครับเชฟขอ confirm ครับแถมทำง่ายไม่ยุ่งยากเลยครับสำหรับวันนี้เชฟขอลาก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับ
ความคุ้มค่าสานสัมพันธ์ในครอบครัว
หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นหมี่ไวไว